สวัสดีค่ะ ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปเลย แล้วก็วันนี้เราจะมาอัดคลิปเป็นเกี่ยวกับ LPS Little Pet Shop กันนะคะ ตัวแรกก็จะชื่อว่า คัพเค้กค่ะ ตัวที่สองแยมโรค่ะ และตัวที่สามลิ้นจี่ค่ะ คือไอตัวที่ชื่อคัพเค้กจะเป็นกระรอกนะคะกระรอกแบบใหม่ ตลกยังไงไม่รู้ แล้วก็ไอแยมโรนี่ก็จะเป็นกระต่าย แล้วก็ตัวลิ้นจี่ก็จะเป็นแมวนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่สี่นะคะ ชื่อว่าโออิชิค่ะ ตัวที่ห้าอิชิตัน ตัวที่หกเพียวริคุ และตัวที่เจ็ดเดลี่แซนด์วิช เมื่อกี้นะคะ คือเขาอาจจะจุดอะไรสักอย่าง คือเราไม่รู้ อันนี้ชื่อฮาบูคูลิงนะคะ แล้วก็เราก็จะมีของพิเศษก็คือมันจะเป็นอยู่ในนี้ มันจะเป็นนก แต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เราก็จะมีของเล่นด้วย มันจะเป็นรถนะคะ คืออันนี้เราซื้อแยกมา แล้วก็ขอสักของจิ๋วนะคะ นี่จะเป็นของจิ๋วเห็นไหมคะ ถ้าเห็นแล้วก็วันนี้เราก็มีของแค่โทษนะคะ เมื่อกี้พอดีว่าลืมอันนี้ไอเดลี่แซนด์วิชมันเป็นกระต่ายนะคะ เพียวริคุเป็นกระรอก โออิชิเป็นหมา แล้วก็อิชิตันเป็นลิง ฮาบูคุลิงเป็นปลาหมึกค่ะสวิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย